สวัสดีค่ะ Supanaree Story นะคะ วันนี้พวกเราจะไปกินของ ในเซเว่น <laughs> คือเห็นเขารีวิวกันมาว่ามีอาหารใหม่ในเซเว่นน่ากินมาก
ใช่
แล้วอะไรนะเห็นแล้วมีอะไรนะคะ
อินเดีย
อาหารอินเดียเฮ้ยแปลกนะคือปกติถ้าไปเซเว่นนะเราก็จะกินแต่แบบ
ฮอทดอกแฮม
แต่ว่าวันนี้เขามีเมนูใหม่ที่แบบว่าน่ากินมากแม่ วันนี้จะพาแม่ไปลองชิมอาหารแบบอินเดียสปาเกตตี้อะไรแล้วเห็นของเชฟนิกโคตรน่ากินเลยสปาเกตตี้แกงเขียวหวานอะไรสักอย่างเลย
เขียวหวาน คนรีวิวกันเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินบ้างไป อ้าวแม่ลืมทางข้าวอยู่นี่
หาอะไรกินกันดีกว่า หิวไหม
หิวก่อนเข้าต้องตรวจเจลล้างมือก่อน
ติด พีด เป๊ะเป๊ะ ติดติดก่อน36แม่
อืม
นั่นไงที่เขารีวิวกัน
ใช่
ใช่ป่ะที่ซาร่าบอกนี่อันนี้ก็คือเชฟดังทั้งหมดเลยมาทำเป็นข้าวกล่องอันนี้
ใช่ อืม
มาดูแม่อยากกินอะไร
แม่อยากกินทุกอย่างเลย
เฮ้ย
ฉันจองอันนี้
อันนี้คือ
เป็นอาหารอินเดียเป็นไก่ทิกก้ามาซาล่าโอ้ my god กินมาก
อันนี้คือเชฟนิกรู้จักกันทำสปาเกตตี้ซอสเขียวหวานอกไก่นั่นเอง ของแม่ต้องเป็นนี่แล้วกัน
เฮ้ยนี่ก็น่ากิน
แกงป่ากับข้าวไรเบอรี่
อืม
เฮ้ยแต่อันนี้ก็น่ากินหมูครีมซอสมักกะโรนีนี่ฉันเลือก 2อันเลยแล้วกัน
อืม เฮ้ยแม่ด้วยอันนี้คือมันสุขภาพดีด้วย
กินแล้วสุขภาพดีเพราะว่ามีโปรตีนสูงเนี่ยโปรตีนสูงแล้วก็ไขมันต่ำอันนี้น้ำตาลแค่2เองแต่ว่าให้พลังงาน410เนี่ยก็คือดีแต่ละอันก็คือเป็นแบบ
กินแล้วสุขภาพดี อืม อืม อืมใช่
เปี่ยมล้นด้วยวิตามินนั่นเองอย่างถ้าอันเนี้ยอกไก่เบญจาคือไก่ที่เลี้ยงด้วยข้าวกล้องนะคะทำให้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ดีอ่ะ
ใช่ ใช่ ทั้งไก่ทั้งคนเลย
แล้วก็รายได้ทั้งหมดนี่เขาจะเขียนไว้นี่เห็นไหมรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายมอบกับสื่อสังคมก็คือหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยก็มอบให้
มอบกับสื่อ
chefcares ทั้งหมดเลย เขาบอกว่าอร่อยแต่เราก็ยังไม่เคยกินเลย
ใช่
เราไปลองกินกันดีกว่าว่าอร่อยอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
ไปไปไป
อบให้ด้วยนะจ๊ะ
ครับ
อบให้ด้วยนะ
ลูกค้าครับซื้อข้าวกล่องแถมฟรีนมเมจิ
นมเมจิเหรอคะ
ใช่ครับขวดเล็ก
อู้
อ๋อเหรอซาร่าไปเอานมเมจิไปดิ
หมดเล็กเหรอคะ ไปนมเมจิ200 ซีซีเราชอบกินรสจืดได้กี่อันเราซื้อ4กล่องนี่ มีทั้งนมมีทั้งข้าวอิ่มอยู่ท้อง
ครับ8รายการนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าสะสมแต้ม offer กดหมายเลขด้านหน้าครับ
ได้เลย อ่ะเรียบร้อย
ฉันมี TrueMoney Wallet จ้ะคือสแกนจ่ายได้เลย
ก็จ่ายสิ จ่ายสิเย้ขอบคุณค่ะ ชึบอย่าลืมนมไปกินบนรถกันดีกว่าหิวมาก
เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่าว่า แต่ละเมนูอ่ะเป็นยังไง อันนี้ก่อน หมูครีมซอสและมักกะโรนีนี่เชฟแฮงซาเวลเบอร์อันนี้คนแรกอุ้ยไก่อันเบอร์เบิ่มเลยว่ะนี่ ให้ดูไก่เบอร์เริ่ม
นี่แกงเขียวหวานของแม่
แต่ของแม่หอมมากนะขอชิม
นม
แซ่บ อันนี้คือไก่เป็นจานที่บอกว่าเขาเลี้ยงโดยข้าวกล้องน่ะโอบอุ่นมาก
กล่อง
มีอีกอันนึงแกงป่าคือทุกอันน่ะเขาจะควบคุมการผลิตที่แบบได้คุณภาพดีแล้วก็
มีประโยชน์ต่อร่างกาย
มีประโยชน์ใช่
อร่อยด้วย
โอ้ my god แกงป่าแม่ลองชิมดูแม่ชอบแกงป่า
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีอะไรอย่างงี้ในเซเว่นอะแบบอาหารอินเดียแกงป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
เออ
มันก็หลากหลายดีเดี๋ยวนี้แล้วมันง่ายๆแบบเข้าเซเว่นก็มีอะไรกินอร่อยๆแล้ว
ข้อสำคัญนะ
ชอบมาก
สุขภาพด้วย
เออสุขภาพดีด้วยแล้วข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ
ใช่
สะดวก
เขาเอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วไปบริจาคที่เชฟแคร์ได้บุญด้วยแล้วก็ได้อิ่มด้วยอร่อยด้วยใครที่อยากกินอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นมีอาหารให้เมนูให้เลือกเต็มไปหมดเลยอร่อยแล้วก็ดีแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนั่นเอง
ใช่
ถูกหลักโภชนาการ
ค่ะ สุดปังค่ะไปกินต่อดีกว่า